เฮ้ยเสียง โอ้โหนั่นมันเสียงของ น่าจะช้างนะผมว่า อยู่ตรงนั้นน่ะ ถ้ามีช้างอยู่ที่นี่แล้วก็ผมจะต้องระวังไว้ให้มากด้วย ช้างพลายอาจจะหนักได้มากกว่า6 ตัน ภายในป่าพวกมันมีแนวโน้มจะวิ่งเข้าหาถ้ากลัว แต่ผมต้องคอยจับตาดูเพื่อนบ้านผู้สวยงามที่สุดนี้ ไม่มีทางเลย นั่น โอ้โหดูสิผมไม่เคยเห็นนี่มาก่อน ผมอยากเข้าไปใกล้แต่ต้องระวังให้มากที่สุด พวกมันมีสายตาที่ไม่ดี ดังนั้นผมจึงคลานไปตามหญ้า ที่นี่น่าจะมีช้างประมาณ8 หรือ 9 ตัว ผมจะไม่เข้าไปใกล้มากกว่าต้นไม้นี่แน่นอน เอาละ นี่น่าทึ่งมากเลยนะเนี่ย ช้าง9 ตัว เจ้าตัวนั้นน่ะเห็นนั่น มันยกงวงมันขึ้นมานะ มันชี้หันมาทางผมด้วย นั่นอาจจะหมายความว่ามันเห็นผมหรือเปล่า ถ้ามันยกหูขึ้นอีกมันอาจจะพุ่งเข้ามาและมันจะเข้ามาถึงตัวผมภายในไม่กี่วินาทีได้แน่ๆโอ้โหนั่นมันน่ากลัวมากๆ ผมยอมรับกับตัวเองจริงๆนะว่าผมกลัว บอกเลยนี่เป็นหนึ่งในประสบการณ์พิเศษสุดในชีวิตผมเลยก็ว่าได้ โอ้ดูสิ โอ้พระเจ้า ใจผมนี่เต้นตึกตักตึกตัก มันเต้นแรงเอามากๆเอาล่ะผมว่าผมไปดีกว่า และตอนที่ผมคิดว่าภูมิประเทศที่น่าทึ่งนี้มีแต่ความน่าพิศวง โอ้พระเจ้า นั่นยีราฟ อ๋อพิเศษสวยงามมากเลยสัตว์อย่างนี้เห็นไหม โอ้โหตอนนี้ ผมว่ามัน Amazing มากทำให้ผมรู้สึกสงบได้มากขึ้น มันพิเศษมากนี่เป็นแอฟริกาที่ผมอยากมาสัมผัสจริงๆนี่คือแอฟริกาที่ผมอยากจะอยู่ร่วมด้วยกับมัน ความรู้สึกของการเบ่ง บาน การได้แบ่งปันสภาพแวดล้อมแบบนี้กับพวกมัน การอยู่ในดินแดนท่ามกลางสัตว์ที่ตัวใหญ่และสวยงามอย่างยีราฟเหล่านี้ นั่นทำให้ผมแทบหยุดหายใจขอบอกเลยว่ามันทำให้ผมหยุดหายใจเป็นวันที่ดี มันน่าทึ่งนะเป็นวันที่ดีครับผมมัวแต่สนใจโลกเล็กๆของผมและการเอาชีวิตรอดการกินตั๊กแตนตำข้าวและเบอร์รี่และ prickly pear และทำให้ไฟติด ก็หยุดเรื่องกังวลไปนะหยุดการ ครุ่นคิดอยู่ในโลกของตัวเองพอออกไปข้างนอกนั่นได้สำรวจสิ่งที่เป็นประโยชน์ แต่ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ผมมีสติอีกครั้งขณะที่ไปถึงแคมป์คงเป็นการตรวจกับดัก ผมมองเห็นเลยว่ากับดักนก